สติไว้เนี่ยหยุดความคิดไว้ได้นะคุณแม่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะอยู่กับความคิดเลย ในแต่ละวันนะในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงในแต่ละวินาทีนาทีเนี่ย เราจะอยู่กับความคิดเลยค่ะ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าโทษของความคิดเนี่ยมันพาเราไปเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ยืดยาวขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยท่านจึงให้กรรมฐานนี้มาว่าอานาปานสติกรรมฐาน กรรมฐานที่มีสติรู้ลมหายใจ สติรู้ลมหายใจค่ะ รู้ลมหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าพูดก็ได้ หายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโท ให้รู้ลมหายใจค่ะ ให้มีสติรู้ลมหายใจตัวเอง ในขณะที่เรารู้ลมเราอยู่เนี่ยค่ะคุณแม่ ในขณะที่เรามีสติรู้ลมหายใจเราอยู่ มันก็จะเห็นความคิดเหมือนกันค่ะมันจะเห็นความคิด ค่ะ มันจะเห็นความคิดที่มันผุดขึ้นมาความคิดเรื่องอะไรก็ตาม เราไม่ต้องส่งกระแสไปตามความคิดเหมือนเดิม เราไม่ต้องเข้าไปปรุงแต่งในความคิดเหมือนเดิมให้เรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าพูด หายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโท หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกมาเรื่อยๆนะคะ เออ
ขอถามหน่อยนะว่าเวลาที่เราไปทำอะไรอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดที่พุทโธที่ที่ได้นะ
ได้ ได้
อ่า
ในขณะที่เราทำหน้าที่การงานอยู่นะคะคุณแม่ กวาดบ้านถูบ้านซักผ้าเราสามารถอยู่กับลมหายใจได้เลยค่ะหายใจเข้า พูดโท พูดโทพูดโทได้ ในอริยบทย่อยๆในระหว่างวันนะคะคุณแม่ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนนะคะตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะคุณแม่ ตื่นนอนเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฝึกสติเรานี่นะ เราไม่ได้ฝึกสติเราเนี่ยพี่แหม่ม เราจะคิดถึงหน้าคนก่อนนะคิดถึงหน้าที่เราคนที่เราคิดถึงก่อนนะคุณแม่ใช่ไหม แล้วก็เรื่องราวที่เรามันยังตกค้างในใจเรานะ ไม่ว่าจะเรื่องที่ชอบก็ตามเรื่องที่ไม่ชอบก็ตามนะ พอลืมตาขึ้นมาปุ๊บมันจะคิดก่อนเลย นะใช่ไหมพี่แหม่ม
ใช่ค่ะ
เออ มันจะคิดคิดถึงก่อนเลยค่ะคิดถึงอ่ะคิดถึงสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจเรานี่แหละค่ะ ทีนี้พอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บคุณแม่มันเห็นความคิดที่มันจะคิดนะกลับมาอยู่กับลมหายใจเลย หายใจเข้าพูดหายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโทรวบรวมกำลังของสติเราเนี่ยมาไว้กับลมหายใจ ค่ะ รวบรวมกำลังกำลังของสติเราเนี่ยมาไว้กับลมหายใจก่อน มันจะคิดให้กลับมาอยู่กับลมหายใจมันจะคิดให้กลับมาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแม่ก็นอนดูลมหายใจตัวเองก่อนก่อนตื่นนะ เออมันจะคิดดึงกลับมา ดึงเอาสติกลับมาไว้กับลมหายใจ หายใจเข้าพูดหายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโท สักสามสี่ครั้ง ให้กำลังของสติเราเนี่ยกลับมาอยู่กับลม พอมาอยู่กับลมหายใจแล้วเนี่ย เราค่อยลุก ไปทำภารกิจค่ะไปทำภารกิจที่เราอยากทำ นะคะ เอออันนี้คือกำลังของเนี่ยเริ่มฝึกเริ่มฝึกเราค่อยๆเดินแล้วค่อยๆฝึกลมหายใจเราไปนะคะ อืม แล้วเวลาเราเดิน ลูกมานั่งนี่เลยค่ะ ค่ะ เออเอาเอาที่นั่งมาเลย อะไรนะ <laughs> อะไรนะ อืม เนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ให้เราเอาสตินะมาไว้กับลมหายใจ นะ หายใจเข้าพูดหายใจออกโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโทนะ ค่ะ อย่าเพิ่งไปคิดถึง อย่าเพิ่งไปคิดถึงคนอื่นอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องราวอย่างอื่นนะคะ ให้มาอยู่กับลมหายใจเราก่อนตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะลูกนะ รวบรวมกำลังของสติเราเนี่ยมาไว้กับลมหายใจก่อนค่ะเป็นการฝึก ฝึกกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ ค่ะปกติเนี่ย เราจะอาศัยความคิดนะแม่นะ คิดไปเรื่อยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยลุกเดินไปทำนั่นทำนี่ก็ยังคิดอยู่คิดไม่หยุดเลยค่ะไม่รู้คิดถึงเรื่องอะไรนะอืมแต่มันก็อดคิดไม่ได้นะ
แต่ฉันเอง แต่ฉันเองฉันฉัน
อะไร
ฉันนั่งเนี่ยฉันนั่งแล้วฉันฉันชอบเดิน
ค่ะ ค่ะ
เดินแล้วก็ พุทโธที่ใน
ค่ะ
ฉันชอบเดิน
เดินพุทโธทีนี้ค่ะคุณแม่เอาสติเนี่ยมาไว้ที่ลมหายใจเลยนะ
ค่ะ จ้ะ
จับลมหายใจพุทเข้าโธออกก็ได้พุท โธพุทโธหรือรู้ลมหายใจไปเฉยๆก็ได้ รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้าเนี่ย เราไม่ต้องหายใจยาวจนถึงท้องก็ได้นะคะลูก ให้หายใจ หายใจออก หายใจเข้า ถึงโพรงจมูกค่ะ
ค่ะ
ถึงโพรงจมูกหายใจเข้า
จ้ะ
ให้จับลมหายใจเราให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งลมอย่าเพิ่งหายใจเบานะคุณแม่ ถ้าหายใจเบาเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าเอ๊ะตอนนี้สติเราอยู่กับลมหายใจไหม นะคะบางช่วงเนี่ยเราต้องอาศัยเจตนาในการรู้ลมเราด้วย นะคะในการฝึกสติเราเราถึงจะรู้ว่าในขณะนี้ สติเราอยู่กับลมหายใจ นะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เอ่อให้รู้ลมให้จับลมตัวเองให้ได้ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกนะคะ
ตอนแรกที่ฉัน
ค่ะ
ที่ฉันทำกับพี่สาวนะนะ
ค่ะ
ฉันทุกทีฉันก็มันมันเฟ้งฟ้างในใจนะ
ค่ะ
พอทำแล้วนี้พอนะ มันรู้สึกว่ามันกระแสไฟตามมือนะ
อืมอืมอืม
แป๊บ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 
อืมอืมอืม
แล้วมันก็โล่งในใจ
ค่ะค่ะ
แต่ไม่ได้พุทโธนะ
ค่ะ
ในใจ
แค่รู้ลม
แค่นี้
แค่รู้ลมใช่ไหมคะอ่าอ่าอ่า
ที่ ค่ะ หลวงพ่อหลวงพ่อท่านบอก
ได้ค่ะคุณแม่ ค่ะ
ฉันก็
ค่ะ
ฉันเปิดฉันเปิดโทรศัพท์มาฉันก็ไม่ฉันชอบทำฟังท่านบอกใช่ไหม
ค่ะ
แล้ววันนั้นหลวงพ่อดังขึ้นมาฉันก็ฟังแล้วมันง่าย
เออ เออค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าพุทโธ เหลือหายใจเข้าใจออกที่
อ่า ค่ะ
โพรงจมูกแล้ว
ที่โพรงจมูกค่ะ
นะ
อืมง่ายดีนะคุณแม่นะ
ง่าย
ง่ายค่ะ ง่ายๆแต่ว่ามันยากตรงไหนตรงที่เรา ตรงที่เราบางทีเนี่ยมันจะมีความคิดค่ะ
ใช่
มันจะมีความคิดบางทีถ้าสติเราไม่มีกำลังพอเนี่ย เราจะปรุงแต่งไปตามความคิดใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ปรุงแต่งไปเพลินไปนะเพลินไปกับความคิด บางทีก็เกิดความพอใจในความคิดที่มันผุดขึ้นมา บางครั้งก็เกิดความไม่พอใจนะคะ เอ่อดังนั้นเนี่ยเราจึงฝึกสติในการที่จะหยุดกระแสของความคิดเรานะคะอืม ทำไมต้องหยุดกระแสของความคิดลูก เพราะคิดถึงสิ่งใดปุ๊บเนี่ย เนี่ยภพของการเกิดเกิดขึ้นมาทันทีนะถ้าถ้าไม่มีสติในการที่จะช่วยยับยั้งนะ เพราะคิดถึงเรื่องราวใดๆคิดถึงเรื่อง เรื่องเอ่อคิดถึงหน้าใครคิดถึงเรื่องอะไรก็ตามมันจะมีอารมณ์เข้ามา ร่วมด้วยเลยนะมันจะมีความรู้สึกในความพอใจไม่พอใจเนี่ย เข้ามาร่วมอยู่ในความคิดนั้นด้วยเลย ดังนั้นเนี่ยตัวอารมณ์เนี่ยตัวความรู้สึกพอใจไม่พอใจเนี่ยจึงเป็นตัวบอกว่านี่คือภพ ภพที่มันเกิดขึ้นมาในใจเรา ถ้าขาดใจตายไปในขณะนั้นนั่นคือเราต้องไปเกิดตามอารมณ์เรานะลูกนะ อารมณ์เราหรือก็หรือตามในสิ่งที่เราคิดถึง คิดในขณะนั้นนะคะ อ่า นั่นเนี่ยความเร็วของความเร็วของความคิดความเร็วของกระแสจิตเนี่ยมันจึงเร็วมากเลยคุณแม่ เราจึงต้องฝึกสติในการที่จะช่วยตัดกระแสตรงนี้เข้ามาหยุดความคิดตรงนั้นเข้ามา ให้อยู่กับลมหายใจ นะคะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่พระอาจารย์ท่านสอนก็คือ ถ้าคุณแม่ฟังธรรมที่พระอาจารย์ท่านท่านพูดถึงก็คือเรื่องของจุดอุณาโลมนะคะจุดอุณาโลมเนี่ยก็ ถ้าหากเรามีสติรู้ลมนะรู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกไปเรื่อยๆเนี่ยคุณแม่ ค่ะ จิตเราจะทรงฌานไปด้วย นะคะ การมีสติรู้ลมนะ เมื่อไหร่ที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยจิตเราจะไม่ห่างจากฌาน นั่นก็คือเราเราเป็นการเจริญฌานไปด้วยเป็นการทรงฌานไปด้วยนะคะทีนี้มันจะมีอาการปิติขึ้นมา ปิติขึ้นมานะคะ มันจะมีความรู้สึก ขึ้นมาดึบๆๆอยู่กลางหน้าผากเรา ก็คือท่านท่านใช้คำนี้ว่าจุดอุณาโลม นะคะคุณแม่จะถ้าความรู้สึกขึ้นมาถึงจุดอุณาโลมก็คืออาการปิติที่จุดอุณาโลมคุณแม่ก็เอาความรู้สึกไว้ที่จุดอุณาโลม ส่วนสติเนี่ยให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแต่มันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่มันจะอยู่ที่กระดานหน้าผากเรา นะ เวลาเราทำหน้าที่การงานเวลาเราเดินทำ ภารกิจหน้าที่การงานเราอยู่ก็ตามเราสามารถทรงอาการปิติคือจุดอุณาโลมไว้ได้เลย นะแล้วก็รู้ลมหายใจไปด้วยก็ได้ ถ้าจุดอุณาโลม ไม่ปรากฏก็อยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกนะอยู่กับลมหายใจที่หายใจเข้าหายใจออกแต่ถ้าความรู้สึกขึ้นถึงจุดอุณาโลม แล้วก็ความรู้สึกไว้ที่จุดอุณาโลมจะลืมลมหายใจบ้างก็ไม่เป็นไร นะ เออมันจะวนอยู่ระหว่างจุดอุณาโลมคืออาการปิติแล้วก็ ลมหายใจ นะคะ อืม
มันชอบตรงที่หลวงพ่อท่านบอกว่า
ว่า
ให้สะสมมา ห้านาทีสองนาทีสามนาที
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่
แม่ถึงว่าถึงยังว่าฉันมา
ค่ะ
เพราะว่าท่านท่านบอก
เออ
ให้เราได้
ค่ะ
ง่ายมาก
มันง่ายๆก็คือ ช่วงเช้าตื่น ตื่นนอน เราเจริญสติรู้ลมหายใจรวบรวมกำลังของสติมาไว้ที่ลมหายใจ แล้วก็ก่อนนอนนะลูกนะ ก่อนนอนเนี่ย รู้ลมหายใจตัวเองก่อนก่อนที่เราจะหลับนะคุณแม่ ให้เอาสติมาไว้ที่ลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกดูลมหายใจตัวเองไปเรื่อยๆดูลมในลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆ อ่าแล้วก็หลับไปกับการทรงฌานนะคะ แล้วช่วงระหว่างวันค่ะคุณแม่ค่ะ ช่วงระหว่างวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ให้คุณแม่เนี่ย รู้ลมหายใจตัวเองในช่วงระหว่างวันด้วย นะเมื่อไหร่ที่เรานึกได้ระลึกได้นะให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ นะคะ ในลมหายใจเข้าหายใจออกนะระลึกได้ตอนไหนให้กลับมาอยู่กับลมตอนนั้น ระลึกได้ตอนไหนให้กลับมาอยู่กับลมเราตอนนั้นในลมหายใจเข้าแล้วก็ลมหายใจออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะค่ะเห็นความคิด ความคิดพวกนี้มันจะเป็นสัญญาจำคุณแม่ มันจะเป็นสัญญาจำสัญญาจำที่มันตกค้างอยู่ในใจเรานะ ค่ะ เออเราไม่มีเจตนาในการคิดหรอกแต่พอมานั่งอยู่กับความสงบรู้ลมหายใจเราไปปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นความคิดผุดขึ้นมาเลย เราอย่าไหลไปตามความคิดเหมือนเดิม ให้เรามีสติกลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดมันก็จะดับ เนี่ยเราให้เห็นแค่นี้ เราใช้ ลมหายใจเป็นเครื่องเดินทางในการเจริญสติเรานะคะแล้วต้องเราก็อาศัยความคิดค่ะ เราอาศัยความคิด นะคะอาศัยการเรียนรู้ความคิดเนี่ย ค่ะเพื่อที่ ให้ฝึกสติกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เห็นความคิดอย่าไหลไปตามความคิดเหมือนเดิม อย่าเข้าไปปรุงแต่งในการในความคิดเหมือนเดิม แค่เราเห็นความคิดแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาให้เร็วค่ะคุณแม่ ค่ะเดี๋ยว ก่อนที่เราจะหมดลมหายใจเนี่ย ค่ะไอตัวความคิดเนี้ย ถ้าเราหยุดมันไม่ทันนะมันจะพาเราไปเวียนว่ายตายตายเกิดอีกต่อไปนะคุณแม่ อืม ไปเวียนว่ายตายเกิดกับสิ่งที่เราคิดถึงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะพาฝึกสักนิดหนึ่งนะ กับสติรู้ลมหายใจเรานะคะค่ะนั่งตามสบายนะลูกนะค่ะ แม่นั่งตามสบายค่ะ อืม หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธค่ะให้สติรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆนะคะ ในลมหายใจเข้าและลมหายใจออกไปเรื่อยๆค่ะ เราจะใช้คำบริกรรมค่ะ กำกับแนบไปกับลมหายใจเข้าหายใจออกไปด้วยก็ได้นะคะ แรกๆในการฝึกให้หายใจแรงนิดหนึ่งหายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ลมหายใจ จะผ่านปลายจมูกถึงโพรงจมูกนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเราเนี่ยจะขึ้นมาถึงกระดานหน้าผากนะแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมาค่ะ ให้ ให้สติเรารู้ลมหายใจไปเรื่อยๆนะลูกนะ ในขณะที่เรารู้ลมหายใจเราเราจะเห็นความคิดค่ะ เห็นความคิดเราไม่ต้องไหลไปตามความคิดเหมือนเดิมนะคะให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจค่ะ ค่ะ ในลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปเรื่อยๆค่ะ สูบลมหายใจเข้าไปลึกๆพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ความรู้สึกที่จุดอุณาโลมนะจะเป็นความรู้สึกนึบนึบนึบบนกระดานหน้าผากนะค่ะ จะเป็นอาการปิติค่ะ เป็นอาการปิติค่ะ จะเป็นความรู้สึกที่กระดานหน้าผาก เราเรียกว่าจุดอุณาโลมนะคะ อืมแม่เป็นไงบ้างคะ
เหมือนเรามีตาตา
อ่า
มันเหมือนเรามีตาตา
มันเป็นยังไงนะ
มันเหมือนเรามีตาตา
เออเออใช่ใช่
ที่หน้าผาก
ค่ะค่ะ มันจะมีอาการนึบนึบถ้าเราหลับตานะ ถ้าเราหลับตาแล้วก็รู้ลมหายใจเราไปเนี่ย มันจะมีเหมือนกับมีแสงนวลๆนะ อ่าอยู่ที่ กระดานหน้าผากเรา ที่จุดอุณาโลม นะเป็นอาการปิติค่ะแม่เป็นอาการปิติค่ะ ถ้าเป็นการทรงฌานก็ฌานที่สอง นะคะ เออแต่เราก็มีสติรู้ลมหายใจเราไป นะสติรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแต่ถ้าหากว่าอิริยาบถระหว่างวันนะคุณแม่ ถ้าความรู้สึกที่จุดอุณาโลมของคุณแม่ชัดแล้วเนี่ยคุณแม่เอาไว้ที่จุดอุณาโลมเลย แล้วคุณแม่ก็ทำหน้าที่การงานของตัวเองไปได้เลย ค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่ลมบ้างอยู่ที่จุดอุณาโลมบ้างอยู่ที่ลมหายใจบ้างอยู่ที่จุดอุณาโลมบ้างนะคะ ค่ะเรามีหน้าที่ทำอยู่แค่นี้แหละ เราสร้างกำลังของสติเราขึ้นมาให้มีกำลังขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สติที่จะจะกลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะ ในขณะจิตสุดท้ายเราเหมือนกันนะคุณแม่ เราฝึกจิตสุดท้ายของเราอยู่ในขณะนี้อยู่กับลมหายใจเนี่ย มันจะจำได้ค่ะว่าถ้าเราจะหมดลมหายใจเนี่ยเราจะกลับมาอยู่กับลมหายใจเรา ถ้าเราจะตายเนี่ยจะหมดลมหายใจเนี่ยให้เรารีบกลับมาอยู่กับลมหายใจ อย่าไปอาศัยความคิดเหมือนเดิม อย่าไหลไปกับความคิดนะคะถ้าสติเราไม่มีกำลังนะคะคุณแม่ ถ้าสติเราไม่มีกำลังเนี่ย ขณะที่เราจะหมดลมหายใจเนี่ย มันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่มันจะขึ้นมาในใจเรานั่นก็คือความอาลัยค่ะ ความผูกพันความอาลัยในญาติในพี่ในน้อง เอ่อในญาติญาติของเราเนี่ย อ่าแล้วก็ทรัพย์สมบัติสิ่งของนะที่เรามีความผูกพันมีเยื่อใยต่อสิ่งเหล่านี้น่ะ ค่ะ สิ่งเหล่านี้น่ะมันจะหมุนเข้ามาในใจเรา มันจะมาปรากฏมันจะเป็นความคิดขึ้นมาในใจเรานะคะ ค่ะถ้าสติเราไม่ทันเนี่ยเราจะคล้อยตามอารมณ์นั้นทันที นี่แหละสิ่งที่น่ากลัว น่ากลัวว่าถ้าเรามีอารมณ์นั้นก็เข้ามาครอบงำใจเรานะขาดใจตายเนี่ย เราจะไปตามสิ่งที่เราคิดถึงนั้นทันทีเลยค่ะคุณแม่ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกกำลังของสติในการรู้ลมหายใจ นะคะให้จำจำสัญญานี้ให้ได้ให้จำให้จำลมหายใจเราให้ได้ ให้สติเนี่ย ค่ะให้กลับมาอยู่กับลมหายใจให้เร็ว เราบอกตัวเองเลยว่าในขณะที่เราจะหมดลมหายใจเนี่ยเราจะเอาสติเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ ในขณะที่เราอยู่กับลมหายใจเรานะคะไม่มีความคิดไม่มีอารมณ์ไม่มีความรู้สึกว่าพอใจไม่พอใจกับเรื่องอะไรนะคุณแม่ สติตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจขาดใจตายไปในขณะนั้นเนี่ยจิตไม่มีที่ก่อให้เกิดภพนะคะไม่มีที่ก่อให้เกิดภพนะเพราะมันไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิด ค่ะมีอยู่แค่อยู่กับลมหายใจตัวเองคุณแม่ตายไปในขณะนั้นคุณแม่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะ เพราะจิตไม่มีที่ก่อให้เกิดภพค่ะไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดให้มันเกาะนะคะ เอออยู่แค่ลมหายใจค่ะหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้ขาดใจไปขณะนั้นไม่ต้องกลับมาเกิดอีกนะ อืม ค่ะ ลูกเป็นไงบ้างคะลูกค่ะ
โอเคค่ะยุงเกาะเฉยๆค่ะ
<laughs> ค่ะเออแล้ว ขณะที่อยู่กับลมหายใจเนี่ยอยู่อยู่ได้นานไหมลูกค่ะ
ไม่นานค่ะ
ค่ะ
คิด
คิดเยอะใช่ไหม เนี่ยเนี่ยแหละเราเราต้องฝึกยิ่งต้องฝึกนะ เพราะความคิดเนี่ย มันเราเราต้องเห็นโทษในความคิดด้วย ถ้าเรามีความคิดเยอะๆเนี่ย ค่ะ มันจะคล้อยไปตามความคิดนะลูก มันจะเกิดเป็นอารมณ์มันจะเกิดเป็นความรู้สึก นี่แหละตัวภพอะตัวภพที่มันหมุนอยู่ในใจเรา ภพที่เราจะไปเกิดตามสิ่งที่เราคิดถึงนั่น ค่ะอืม ดังนั้นเนี่ยเราต้องฝึกกำลังของสตินะคะให้หยุดกระแสของความคิดเราให้ได้ เพราะตัวความคิดทำไมต้องหยุดกระแสของความคิด ไอ้เพราะตัวความคิดนี่แหละเป็นตัวพาเราไป ทำให้เราเกิดอารมณ์ เกิดอารมณ์รักอารมณ์ชังอารมณ์โกรธอารมณ์โลภอารมณ์หลงอารมณ์ความพอใจไม่พอใจนะคะอันนี้ตัวนี้เป็นตัวภพ ตัวภพที่เราจะไปเกิดนะลูกนะเพียงแต่ว่าเรายัง ถ้าเราหมดลมหายใจไปขณะไหนก็ตาม เราจะไปเกิดตามสิ่งนั้นทันที นะเราต้องฝึกไว้เยอะๆนะ โดยเฉพาะก่อนที่ ให้เราให้เราเห็นโทษของความคิดด้วย อ่า โดยเฉพาะเรา
แล้วถ้าเกิดว่าหลับตาแล้วมันเหมือนจะหมุนนะคะ เนาะ
ให้ลืมตา
ลืมตา
ค่ะค่ะ
ลืมตา
มันเป็นความรู้สึกเฉยๆใช่ใช่ให้เราลืมตาแต่สติอย่าให้หลุดจากลมหายใจ
เป็นแค่ความรู้สึก
สติเนี่ยให้อยู่กับลมหายใจ นะคะ เราลืมตาได้การทำสมาธิเนี่ยเราสามารถทำได้ในขณะทั้งหลับตาและลืมตา นะคะแต่ให้สติเนี่ยให้อยู่กับลมหายใจ ค่ะ ในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกไปเรื่อยๆอะไรนะลูก
เพ่งอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวเลย เพ่งแต่กับลมหายใจไม่คิดอะไรเลย
ค่ะ
ไม่ไม่ได้สิ่ง ปล่อยวางไม่ไม่คิด เพ่งกับลมหายใจอย่างเดียว
เออ เพ่งอยู่กับลมหายใจใช่ไหม เออถ้าเห็นความคิดเราก็กลับมาอยู่กับลม ค่ะเห็นความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามให้รีบกลับมาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกจุดอุณาโลมแล้วลูกเป็นไงบ้าง ทรงได้ไหม อาการปิติที่จุดอุณาโลม
ไม่ไม่ส่วนใหญ่จะคิดแบบคิดเข้าออกพุทโธอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไรเลย
เหรอค่ะ อ่าเนี่ยจุดอุณาโลมเนี่ยมันเป็นอาการปิติค่ะเป็นอาการปิติที่เป็นความรู้สึกนะคะเป็นความรู้สึกตึงๆที่กระดานหน้าผากเรามีความรู้สึกตึงๆที่กระดานหน้าผากไหม ไม่มีรู้แต่ลมอย่างเดียว เออเออ
ไม่เพ่งอยู่กับลมเข้าออกอยู่
เออเออทีนี้นะ
จะขยายมันจะเหมือนขยายใหญ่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 ขึ้น
ค่ะ เออ
มันเหมือนจะแบบหนาขึ้นหนาขึ้น
เออ
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ค่ะ ถ้าสติเราอยู่กับลมนะสติเราอยู่กับลม มันจะเกิดอาการปิติที่จุดอุณาโลมจะเป็นเป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราทรงฌานในฌานที่สอง การปิตินะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเรามีความคิดนะมีอารมณ์มีความคิดมีความรู้สึกนะขึ้นมาเนี่ยจุดอุณาโลมนะ ความรู้สึกที่จุดอุณาโลมเราจะหายไป ถ้าจุดอุณาโลมเราหายไปเรากลับมาอยู่กับลมหายใจอีก หายใจเข้าเนี่ยหายใจออกหายใจเข้า มันจะเป็นความรู้สึกที่ขึ้นมาที่จุดอุณาโลมอีก ค่ะบางคนก็จะมีอาการขนลุกค่ะ อืม ค่ะ ดังนั้นเนี่ยให้เรา ให้เรารู้ลมหายใจ ค่ะแล้วมันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นมาที่จุดอุณาโลม แล้วก็ความรู้สึกว่าที่จุดอุณาโลมอะไรนะคะ
ง่วงนอนนะคะ แล้วถ้าง่วงนอนนะคะ
อาการง่วงนอนเนี่ย สติเราเราต้องฝึกสติให้มากกว่านี้
ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นกำลังของสติถ้าถ้าสติน้อยเนี่ยมันจะมี มันจะมีความรู้สึกง่วงแต่ถ้าเรากลับมา เราลอง เราลองดูอารมณ์นี้ก็ได้ดูความรู้สึกนี้ก็ได้ว่าเวลาเราง่วงมากๆให้เราลืมตา แล้วสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆสูดลมหายใจเข้าไปลึกแล้วผ่อนลมหายใจออกมา เราไม่ต้องไปคอยคอยตามอารมณ์ง่วงนะ เราไม่ต้องคอยตาม คอยตามในอารมณ์ที่เรามันกำลังง่วงอยู่นะให้ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ รู้ลมหายใจตัวเอง ลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออก ตรงเนี้ยอาการง่วงเนี่ย อาการของความง่วงเนี่ยมันจะลดลง นะคะ อืม ค่ะ มีคำถามอะไรไหมลูก <laughs>
ฝึกต่อไปดู
เออแล้วอยู่ทางนู้นก็ฟังใช่ไหม ค่ะ
นอนฟังเลย
เออนอนฟังแล้วหลับไปเลย
เที่ยงประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เที่ยงประมาณเที่ยง
อืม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 
ทำงานกลางคืน
อะไรนะ
ทำงานกะกลางคืน
อ๋อ
มันก็เลยได้เวลา
ค่ะ ก็ดีค่ะลูกอย่างน้อยมันก็เอ่อเป็นเครื่องระลึกในใจเรานะ ค่ะ พอเรามีความทุกข์ในใจ เกิดความรู้สึกมีความทุกข์ความกังวลในใจ พอเรามาฟังธรรมมันก็เป็นเครื่องคลายความกังวลในใจเราได้ นะ ค่ะ ค่ะค่ะสาธุค่ะลูกค่ะสาธุค่ะโมทนานะ
เดี๋ยววิ่งมาถาม
ค่ะค่ะสาธุค่ะ เอ๊ะใครจะมาปิดไลฟ์ให้เราปิดได้ไหมลูก
ค่ะ
ปิดไลฟ์ให้ได้ไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุ